ครับ หรือ Hard Wallet ครับ Metamask ครับ Metamask เป็นกระเป๋า Wallet ครับ สามารถโหลดได้ที่ iOS และ Android ครับ ตัวนี้อันนี้ผมโหลดมาแล้วครับ วันนี้กำลังใส่รหัส Welcome back Metamask ครับปรากฏขึ้นมาจะเป็น Wallet ครับ จะมี Receive Send แล้วก็ Swap ครับ ในการรับส่งเหรียญแล้วก็ Swap เหรียญครับ ก็มีทั้ง Wallet Smart Chain ของ Binance แล้วก็ของ Ethereum Main Network ครับ ใช้สำหรับรับส่งเหรียญในเชน Ethereum ครับ แล้วก็เชนอื่นๆครับ Smart Chain ก็จะมีปรากฏหน้า Account ครับ เราก็ต้องตั้งชื่อครับ ก็จะมีเหรียญ ยู เอส แล้วก็มี Send แล้วก็ Add Fund ก็คือเพิ่มเพิ่มเหรียญครับ import เหรียญ ก็จะมี browser ไว้สำหรับการ search ว่าเราต้องการ search ไปถึงไปที่ไหน แล้วก็ wallet ก็คือกระเป๋าเงินของเรา อันนี้คือแอป MetaMask ครับ wallet ก็คือ hard wallet ครับ แยกจาก exchange wallet นั่นคือ software wallet MetaMask มีไว้สำหรับรับส่งเงินครับสำหรับเอ่อก็เป็นกระเป๋าเงินครับ ในการเก็บเงินครับ แลกเหรียญ swap ได้ด้วยครับ อันนี้คือ wallet ครับของ MetaMask ครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ